สวัสดีค่ะ AA คอมเมนต์นานาชาติ วันนี้เราจะมารีวิวและอ่านคอมเมนต์ซีรีส์ญี่ปุ่นโรแมนติกที่มีชื่อว่าโตเกียวฮอลิเดย์ นำแสดงโดยกลัฟ คณาวุฒิและมิโอริ ทาคิโมโตะ ซึ่งซีรีส์เรื่องโตเกียวฮอลิเดย์เป็นซีรีส์ญี่ปุ่นแนวโรแมนติกที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังรักในตำนาน เรื่องโรแมนฮอลิเดย์ ในซีรีส์เรื่องโตเกียวฮอลิเดย์ได้บอกเล่าเรื่องราวของอาทิตย์ ซุปตาร์ชาวไทยชื่อดังที่เขาได้รับฉายาว่าเจ้าชายแห่งรอยยิ้ม ซึ่งในหลังๆนั้นเขาได้เหนื่อยล้าจากการทำงาน คิดว่าในหนึ่งวันในชีวิตของเขาผ่านไปไวมาก จนกระทั่งต่อมาเขาได้ตัดสินใจหนีออกจากโรงแรมไปยังถนนในโตเกียว เขาได้บังเอิญเข้าไปยังร้านโทคิวะ ซึ่งเป็นร้านขนมโบราณที่อิชาดะ ซากุระโกะดูแลอยู่ เมื่อทั้งสองคนมาเจอกันและประสบปัญหาภายในจิตใจเหมือนกัน ทำให้ทั้งสองคนเริ่มออกไปเที่ยวและมีความสุขด้วยกัน จนมันก่อตัวเป็นความรัก วันนี้แอดได้นำคลิปวิดีโอบางส่วนมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ
เป็นความทรงจำตลอดไปเลยครับ
สงสัยว่าตัวเราเองจะมีชีวิตด้านอื่นบ้างหรือเปล่า ถึงในสมองจะเข้าใจดี แต่ก็เอาแต่พูดอ้างไปเรื่อย
อาจเป็นโชคชะตาก็ได้นี่ จะจริงจังสักหน่อยก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ฉันอิจฉาที่คุณได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระนะ
มาจิดะ ฮายาโตะครับ
ฮายาโตะคุง
ญี่ปุ่นสนุกมาก ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
นอกเหนือจากพล็อตเรื่องที่สุดโรแมนติกแล้ว ซีรีส์เรื่องโตเกียวฮอลิเดย์ก็ยังมีองค์ประกอบ mood และโทนที่ต้องขออวยกันเลยทีเดียว ใครได้ดูก็ต้องหลงรักกันเลยค่ะ เพราะ mood ดีโทนสวยดูและเพลิน มีการถ่ายทำในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งดูแล้วให้ความรู้สึกอบอวลไปด้วยความอบอุ่น สถานที่ในเนื้อเรื่องแต่ละฉากและแต่ละตอนสวยมาก เรียกว่าเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นที่ใครได้ดูแล้วต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาฟังความคิดเห็นของแฟนๆ ที่ติดตามซีรีส์เรื่องโตเกียวฮอลิเดย์กันเลยค่ะ ความคิดเห็นแรกบอกว่าเสียงของเธอไพเราะมาก จนชาวญี่ปุ่นตกหลุมรักเสียงของเธอกันเลยทีเดียว ในความคิดเห็นที่สองบอกว่าเขาน่ารักมาก ฉันชอบฟังเขาพูดภาษาอื่นเสียงเล็กๆของเขาน่ารัก ความคิดเห็นที่สามบอกว่าดีใจที่ได้เห็นการเติบโตของกลัฟ ฉันรักและชื่นชอบตัวละครอย่างอาทิตย์ซังมาก ละครโตเกียวฮอลิเดย์สุดยอด ความคิดเห็นที่สี่บอกว่าการได้ยินเขาพูดสามภาษานั้นช่างน่ารักและน้ำเสียงนุ่มนวลและอ่อนหวาน ในความคิดเห็นที่ห้าบอกว่า ฉันรักความพยายามที่เขาใส่ลงไปในงานที่เขาทำ และเขาทำมันได้ดีมาก โดยไม่ต้องมีใครช่วย นี่ถือเป็นก้าวสำคัญของอาชีพนักแสดงของเขา และเราสนับสนุนเขาเต็มที่ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรบ้างกับซีรีส์เรื่องโตเกียว ฮอลิเดย์ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ